สบายดีทุกคน
สบายดี
มื้อนี้ก็เฮาก็อยู่นาคือเก่าเนาะแม่เฮาก็ออกมา
มา มาเอางูกินน้ำเด้
เลี้ยงงัวเอางัวกินดำเลยก็คือไก่คือหมาเนาะ
จบจบไปแม่ลูกแม่มืดไป
บรรย บรรยากาศก็ร้อนแห้งขนาดเหงื่อแตกเหงื่อแตน
แดดมานี่
คือมื้อนี้เฮาก็มาเปิดคลิปอยู่นาคือเก่าเนาะทุกคน
ไปใส่กับมาหน้าคือเจ้าพี่น้อง
คลิปนี้เฮาก็ บ่มีหยังหลายเนาะกลับมาอ่า คือว่ามีอันผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะอ่า ที่เพิ่นเห็นเฮาอันไทยตัวเฮาเฮ็ดหานน่ะเนาะแม่เฮาสิเฮ็ดอันหานขายเครื่องแล้วเพิ่นก็
ปีหน้าปีในพู้นแหล้วปีนี้มัน เบิดแหละ
เบิดหยัง <laughs> เบิดโปรโมชัน
เบิด เบิดบ่ว่าใจ เบิดงบประมาณแล้วเพราะว่าเฮ็ดบุญนำพ่อใหญ่เด้ก็เลยเบิดงบประมาณเบิดหลายเติบแล้วเนาะเกือบชาวล้านพุ่นเด้อเงินลาวเนา
โอ้ ก็เลยเฮ็ดได้ส่ำนั้นเนาะ
เออ
แล้วเพิ่นก็ส่งเงินมา
ซื้อจังกะซีซื้ออันมุงก็เบิดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาท บ่น้อยเดียวได้อค่ะสิบสี่แผ่น
เฮาสิมุยังสิมุงสังกะสีเนาะแม่ ดีเลยทุกคนเงินเพิ่นฝากมาให้เฮาก็ สองพันบาทเนาะนี่เฮาก็สิ
ไล่ก็เป็นเงินลาวก็ตกอยู่เจ็ดแสนกีบเจ็ดแสนกีบ
เออประมาณเจ็ดแสน อ่า
คือนายค่ะเซล่า
เออ มาเฮ็ดไว้ได้แม่
มา
ข้างๆมันบ่
ทางทางมันเด้ทาง
ซื้อมาไว้บ่หรือว่าอันซื้อมาแล้วเฮ็ดเลย
โอ้ทางเบิ่งเพิ่นมุ่งมาอื่นนี่แหละ
อ่ะ สิให้แม่เก็บไว้
ขอบใจหลายๆเด้อพวกลูกๆทั้งหลายแม่มอนขอขอบอกขอบใจให้อยู่ดีมีแฮงเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้เด้ออยู่เย็นเป็นสุขเด้อ ให้รวยแล้วรวยอีกเด้อถือหวยถืออันลอตเตอรี่หกโตเด้อต่อไปนี่
อืม แม่ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ
ขอบอกขอบใจเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ตอนนี้ใกล้อันเริ่มวุ่นวายขนาดเลย
ไก่กำลังกินหิวข้าวเด้บ่ได้มาเกิดตอนเช้าเด้ เพราะว่าไปงาน
เฮาก็สิค่อยไปเฮ็ดเฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆ
สะสมไปทีละเล็กน้อยมันกินแล้วอีกมันดอกแต่ปลูกพ่อหั่งก็ยังได้อยู่เนาะ
เออ พี เอฟ ซี เพิ่นถามว่าเปิดร้านสิขายสิขายหยังบ่เนาะนะสิขายอาหารบ่หรือขายแบบใด
จักมันยังมันยังยังอัน
ยังบ่ฮู้เนาะแม่ ยังบ่ฮู้
เดาบ่ได้นะเพราะว่ามันยังบ่มีทุนก็เลยเดาบ่ได้
น้องเตยเพิ่นว่าจะขายของกินทุกคนอีแม่เพิ่นจะขายเครื่องใช้ <laughs> ขายเบิดซองเลยว่ะ
เอ้าไข่เด็กน้อยเลยเนาะ
ตาถ้าขายข้าวปีหน้าเนาะถ้าขายข้าวปีหน้า
กันฝนตกติ กันฝนบ่ตกก็เหี่ยว
อ่า
กันมันแรงก็เหี่ยวบ่ได้ขายข้าว ความหวังคือมีแต่ขายข้าวเพราะว่าชาวนา
แต่ละปีก็มีแต่ขายข้าวเนาะแม่
ปีนี้ บ่ฮู้จักน้ำมันก็แพงแล้วก็ปุ๋ยก็แพงจักสิได้ส่ำใดล่ะ ปุ๋ยก็แพงขนาดเลยเดี๋ยวนี้นะ
ผู้เฮ็ดก็ ก็สินานแล้วก็อีพ่อก็ไปเฮ็ดอันเพิ่นไปรับจ้างบ่แม่
โอ้ยไปเฮ็ดช่วยลูกหมู่แล้วแหละเราก็ได้ไปมุ่งให้เขา
เออ ก็เลยนานแล้วซื้อ
ว่าแล้วก็ซื้อ
สังกะสีก็ซื้อมาแล้วก็ยังบ่ได้มุงเนาะ
ซื้อมาหลายมือแล้ว
ซื้อมาก็ยังบ่ได้มุงเพราะว่าอีพ่อก็ยังบ่ว่าง
ตัวนั้นก็ ค่าค่างานงานมันมีตลอดงาน งานในบ้านนี่แหละ งานดองงานอีสังอะไรงานแจกข้าวงานอีหยังอะไรหลายบ่มีมือว่างเลย
หาอันหานเฮาก็อยู่แคมทางคักเนาะก็เลยอยากเปิดหั้นนะ
บ่ว่างก็ อยู่กับตู
เพราะว่าอยู่ในบ้านก็บ่
กลางบ้านเลยแหมอยู่กลาง
บ่มีไผขายเนาะแม่
เพิ่น
แบบหานก็อยู่ไกลกันหาแบบ
พอสิ
ห่างกันพวกเขาสิไปซื้อก็เลยอยากไปเปิดในหั้น
หา หานมันมีแต่อยู่ทางนอกเบิดแต่อยู่ในมันก็บ่ค่อยมีหานขาย แต่ถ้าบ่มีเวียกก็เลย
ละ
กันว่ามีทุนมีฮอนก็พอสิได้ลง ให้เขาขายพอได้
ให้เด็กน้อย
<laughs> พอได้อั่นซื้ออยู่ซื้อกิน
<laughs> ให้เด็กน้อย ให้น้องตู้น้องเตยเพิ่นขายว่า
เพิ่นสิจบมเจ็ดแล้วแหมบ่มีเวียกอีหยังเลย
น้องตู้เพิ่นก็สิจบมเจ็ดแล้ว
ลงมาก็
อยากขายแบบของกินแล้วเนาะแม่ของกินสุกหั้นนะทุกคน
ไป พอได้อยู่คันว่าเรามีทุนหลายเติบค่ะเราขายทุกอย่างนี่เพราะว่าเขาสิบ่กายหานนะ คันขายทุกอย่างแล้วก็คนสิไหลเข้ามาแต่ในหาน คือหานเวียดนะปุ้ยขายบ่วาดบ่ไหวเลยเขา
หานแคมทางก็ได้น่าสิได้ขายดีอยู่เนาะ เฮาก็เฮ็ดไปแม่เตย ปีหน้าเฮาบ่จั่งสิได้เทพื้น
เอาพังเบิ่งนี่แหละพังกันมัน
อ่ะอีแม่ยามมาแหน่
เทก็บ่เบิดหลายดอกประมาณ ประมาณสิบซอกปูนก็ได้ประมาณสิบซอกเพราะว่าแห่ทรายเราก็มีแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม
ปูนแล้วก็มีเหล็กมาเทคานมันอีก
คือ
ดินบล็อกเราก็มีอยู่หัก
ดินบล็อกฮะ
ยังหลายอยู่ได้ประมาณโอ้ ซื้อว่าสิมาเฮ็ด หูเฮือนเด้เฮ็ดคางเดียวนี่
อืม
ได้ซื้อพันหนึ่งก็ยังหลายยังหลายอยู่
เฮาก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่ปานใดเนาะแม่เฮ็ดน้อยๆ
บ่
ทุกคนก็สิเห็นเนาะที่เราถ่ายคลิปไปมื้อนั้นเด
หาน้ บ่ใหญ่บ่โต
นั่นเด้โอ้ยยับกล้องก็ได้แม่มันอันมันเหลื่อมนี่แม่ยับมาทางนี้ นี่โอ้ทางนี้โอเค
เว้าความเว้าบ่หลายเด้อ
จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกครั้งเนาะที่เพิ่นนั้นส่งเงินในการสร้างหาน้อยๆของเราเนาะ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ใจหลายๆเด้อแล้วเราก็จะเอาไปอ่าเงินสิ่งนั้นก็จะเอาไปอ่า เฮ็ดเฮ็ดเพิ่มเติมเนาะแม่เพิ่มเติมที่ของเราเฮ็ด
เพิ่มเติม
ได้แต่ห้างตอนนี้ได้แต่ห้าง <laughs> ได้แต่ห้าง
ได้แต่ห้าง ได้ได้มุงแล้วก็ไข่ดอกเพราะว่ายันไหมมันลาวมันบุ่นเด้ยันมันยันไหมมันบุ่นมันลาว
โอเคทุกคนวันนี้เราก็
เฮ็ดเอาเอง
อยู่หน้าเนาะแล้วก็หาจักหน่อยสิไปหาไปหาหยังแม่ไปขุด
ควัดเขียดขุดเขียด
ขุดกระปูบ่ได้เนาะขุดกระปูยามนี้มันดินแข็ง ไปขุดเขียดเนาะ โอ้ยสิพาไปเบิ่งไก่เฮาอีกก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไก่เนาะทุกคน
ไก่ไก่ย่างน้ำกุน ไก่แห้ง
ไปเลยไปเลย ป้าทุกคนเบิ่งแดดแฮงขนาดเลย ไปเกลือไก่อีกเนาะ ใช่ไหม เอาน้ำให้มัน อีพ่ออีพ่อจะเป็นคนออกมาเกือแต่ละมื้อเปลี่ยนกันออกมา <laughs>
ไปเราเบิดใกล้ค่ะ
จักไปจั่งใดนี่แม่เอาบอนห่มนี่มันจังบ่ฮ้อนแดดนะมันกินอยู่ห่มนะไก่เฮากระต่ายเบิดจักโตแม่ช่วงหนึ่งนะ
เบิดสิบไป
เบิดสิบปลายโตทุกคน
โตประมาณเก้าห้าพันนี่แหละตายค่ะ
อยู่บ้านน่ะไก่อยู่บ้านจักโตไม่ตายจนหมดเลย
ตายบ่มีพ่อโตยังเอาเบิดแต่หน้ายังหาก็เอามือ
มันมันติดพยาธิแบบติดโรคคือทุกๆปีหั้นนะทุกคน
เออหมอโจ้เออไอ้โจ้ไอ้โจ้ ข้าวน้ำไก่
มันก็เลยตาย
โจ้
เป็ดไก่เขาเจ้าตายเบิดอยู่บ้าน
เบิดเขาเป็นกระชอบกระชอบเขาเอาไปพัง
เป็นกระสอบเขาเอาไปฝังทิมนะ
กองตื้ม อยู่เป็ดตัวบักแง่บักใหญ่
ของไผ่อยู่หน้าละรอดเนาะแม่
เออ
ของไผ่อยู่หน้าละรอด
อยู่หน้าหันตายชงดอกตอนนะคะฝนตกมันเลยตายมันหนาวมันบ่นอนคก
อยู่หน้าของคอยนั่นตายตกคอนหกเจ็ดโตมันหนาวนะทุกคนช่วงช่วงฝนตกเนาะ ช่วงฝนตกมันหนาว อืมแม่จ้าอีกแล้วหูหูเลยทุกคนไก่นี่ฮะ
โอ้ยของใครกินน้ำแต่คนบ่ไปที่ใดเขาขี้คานไก่ช่วงนี้บ่หากินถ้ากินแต่น้ำผู้เจ้าไก่คานไก่บ่มีแข้งซะ
แม่ไก่เลยค่ะมันจ่อยนะทุกคนนี่
ย่อยจังนะลึกตื้มนี่น่ะ
ได้ยินเสียงรถนี่แล่นมาใส่ป่าน
ไก่บ่มีตีนได้ชุมนี้จ้ะไก่บ่ใช้ตีนนี่หากินน้ำแต่คนนี่
หมาได้ป่านหมาน้อยป่าน ป่านอีหยังได้ยินเสียงรถนี่แล่นหุ่มพวก ป่านซอมบี้
ว่ากี่เบอร์ก็คืออีก
เกือตอนเช้าแล้วก็ตอนแลง
นี่นายกับบทตกมามันก็ยังยังรอดหรือบ่และมันหนาว ไปต่อเนาะมาต่อเนาะบายดีต่อมาบายดีบายดีบายดีต่อต่อบายดีบายดี
ต่อสบายดี เอฟ ซี นะต่อ
บายดีไปมามา เป็นไหม
ต่อสบายดีอันด
หยุดี มา
ว่าสิโดดยกๆบ่ได้
มามามาบายดีปะ บ่เป็นนะบ่เป็นบ่เป็นนะบ่ให้กินข้าวบ่ให้กินข้าวบ่ให้กินข้าวตาต่อพลังเอ้ยต่อตาพลังเอ้ย
เอาแม่ เฮาก็ขี่รถจักรหางมาคือเก่าเนาะทุกคน
บายดีบายดี บายดีจ้าบายดีจ้า
<laughs> รถบ่มีเบรกเบิ่งสิให้รถไปเบิ่งรถบ่มีเบรก
บายดีจ้าเนาะเนาะอีหาง เนาะต่อเนาะ
บ่มีเบรกเนาะทุกคนแต่ว่าขี่ทุกมื้อสิ้นแล้ว
อีหาง เอออีหางเนาะต่อเนาะ
<laughs>
อ่ะอีต่อไปแลกจุไปโลกไปแลกอยู่เวียดนาม
เออเว้ากระบาบเนาะตอนเนาะเออไว้แต่แพงปานนี้ไผสิยอมเนาะตอนเนาะ
มาแลก คมโตโตเด้อแมวแลกกระชามเด้อหัว
<laughs>
มาแลกคมโตโตเด้อ
เด้เด้
แพงได้อีโตแพงได้
ใหญ่เพิ่นใหญ่อันนี้ป้อตุยพี่ขนาด
อีโตนี่มัน
ตุยแห้งนี่ค่ะ
มันอยู่หน้าเด้อมันเผาไก่ให้เด้อนี่คนมาลักเอาไก่มันก็เห่าได้นี่เด้อ
อุ้ยลุยอยู่ เพิ่นเผาไก่ให้ <laughs>
แต่คบบ่เป็น
แม่ไก่ผู้เฮาเสียสองตัวเนาะ
เขามาโจมเอาอีโตเห่าอยู่
เขามาลักเอาปลาปลาได้ยินเสียงอยู่เพิ่นว่าไก่อันหมาน้อยเห่า ไก่ผู้โต
บ่ได้นอนหน้าแต่ดนแหละ
แม่ตัวซ้ำนี่บ่เขาลักเอานะ
เออตัวซ้ำนั่นแหละสองโต
สองโตทุกคนโอ้เสียดายเนาะ
มันนอนในนี่นะนี่นี่นอนในกกขามนี่นี่นี่
นี่มันนอนนี่นี่
นี่มันนอนในนี่
โอ้นี่บนขี้มันนี่มันนอนเขาก็จับเอาง่ายไปแท้ จึ๊บแบบนี้ ง่ายๆเนาะไก่เฮาจับสบายหูคือหยังนี่ เบิ่งเดี๋ยวสิจับให้เบิ่ง ปู่สิตอดฮอตกองทุกคน อ้าความเปิดหูอ้าวจ้ะโอ้เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกันเพื่อนกัน <laughs> เป็นเพื่อนกับอีต่อเด้อนี่ ให้ดีให้ดีโอ้ยอย่าเฮ็ดกับมันอย่าหยอกมัน อย่าต่ออย่า ต่ออย่าหยอก ปะ ต่ออย่าเฮ็ด ให้ดีให้ดี
มีแต่ที่ใจที่ใจ
ต่อ
ที่ได้ออกล้าง
ต่อ เสี่ยวบ่ฮะต่อเสี่ยวบ่ฮะ เสี่ยวบ่ เสี่ยวบ่ กินในเสี่ยวกินในเสี่ยวไหม
ยังแต่บ่อนไม่ก็
อ่ะเสี่ยวลิ้นกับเสี่ยว โอ้โหมันหยอกมันหยอก ต่ออย่าเฮ็ดมันต่อมันหายใจบ่ออก <laughs> โอ้ยนางต่อเอ้ย น่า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 ฮะ ฮะฮะ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดส่ำนี้เนาะจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องแนนสาวลาวในเด้อบ๊ายบายเด้อทุกคนเจอกันคลิปหน้าจ้า